สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ คนที่เลี้ยงงัวมือใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้สิกำลังสิปลูกหญ้าพี่น้องกำลังสิคิดหา พันธุ์หญ้ามาปลูกพี่น้อง ว่าปลูกหญ้าพันธุ์ใดมันจังสิ ง่ายจังสำบาย ต่อการตัดมาให้งัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ก็สิมาแนะนำพันธุ์หญ้า พี่น้อง ก็พันธุ์หญ้าที่เฮาสิปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเฮาก็จะเผา เบิ่งพันธุ์หญ้าพี่น้องเฮาต้องเบิ่งพื้นที่เฮาก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเฮาสิปลูกหญ้า ต้องเบิ่งพื้นที่เฮาก่อนว่าพื้นที่เฮาเป็นพื้นที่ต่ำ หรือเป็นพื้นที่ที่มันสูงเป็นโนนน้ำบ่ขังฝนตกแล้วก็ไหลแห้งผ่านได้อย่างเดียวบ่ได้ขังบ่ได้ท่วมขังเด้อพี่น้องเด้อลางเทื่อกับพื้นที่เฮา น้ำท่วมขังเด้อพี่น้อง น้ำท่วมขังนี่ก็ ต้องใส่หญ้า ไปอีกแบบเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับผู้ใดที่อยากปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหญ้ามันก็มีหลายพันธุ์อยู่พี่น้อง หันตระกูลหญ้าเนเปียนี่เด้อพี่น้องเด้อตระกูลหญ้าเนเปียเนี่ยมันจะมีอยู่3พันธุ์พุ่นเด้อพี่น้อง หนึ่งก็หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งก็เป็นหญ้า พันธุ์เก่าพี่น้องก็หลายปีมาแล้วละ เพิ่นก็ใส่มาดีอยู่แต่ก่อนนี่หญ้าเนเปียนี่ปากช่องหนึ่งนี่คุณสมบัติของหมอนี่ของหญ้าตัวนี้พี่น้อง มันสิหอมพี่น้องตัดมาแล้วก็หอม งัวกินกับโปรตีนก็สูงบ่แพ้กันเด้อพี่น้องก็เด้อกับหญ้าเนเปียแบบอื่นก็ได้ แต่ว่าสำคัญแต่ว่ามันหอมมันสิมีกลิ่นหอมพี่น้อง ก็ต่อมาก็เป็นหญ้านรกจักรพรรดิพี่น้อง หญ้านรกจักรพรรดินี่ก็เป็นหญ้า แนวเดียวกันละกับหญ้าเนเปียพี่น้องต้นคล้ายๆกันละนี่ละพี่น้องนี่นั่นคือนรกจักรพรรดิละนี่พี่น้องตัวนี้ นี่ นรกจักรพรรดิมันดีหม่องใดพี่น้อง ก็คือมันดีหนึ่งลำมันอ่อนพี่น้อง มันสิอ่อนจับบีบเบิ่งสิพี่น้องกับหักสิโค้งมันสิอ่อน ถ้าเป็นหญ้าเนเปียมันสิแข็ง นี่มันสินิ่ม นิ่มแล้วก็กอใหญ่ลำใหญ่พี่น้อง ลำใหญ่กอใหญ่ แล้วก็ลำนิ่มใบใหญ่อย่างน้อยแต่ว่าบ่หอมพี่น้อง บ่หอมคือหญ้าเนเปียเด้ หญ้าเนเปียนี่สิหอม หอมกว่ากันพี่น้อง ผมใส่มึงแล้วหญ้านี่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ก็คือหญ้าอันท้ายเขื่อน หญ้าท้ายเขื่อนกับตระกูลเนเปียคือกันแหละพี่น้อง ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีดเขาห้องแต่ว่าหญ้าตัวนั้นมันก็ผมยังบ่มีพี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าหญ้าตัวนั้นมันสิ ลำหลายหลายลำ แล้วก็ ใบนี่อ่อนลำอ่อน แต่ว่าผมยังบ่มีแต่ว่าก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าผมก็ใส่มีหญ้าสองตัวผมใส่หญ้าเนเปีย กับหญ้านรกจักรพรรดิ คือหญ้าพวกนี้มันต้องได้สับเด้พี่น้องเฮาปลูกไว้เฮาต้องมีเครื่องสับ แล้วก็หญ้าตัวนี้มันสิมักดินโนนพี่น้องมันบ่มักดินลุ่ม น้ำท่วมขังมันสีเหลือง ถึงกับตายพี่น้องถ้าเป็นโนนคือของผมนี่เป็นโนนพี่น้อง ตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่พี่น้องนี่ตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นหญ้าที่ให้ผลผลิตสูงพี่น้อง โปรตีนก็สูงเป็นหญ้าให้ผลผลิตสูงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหญ้าเนเปีย กับหญ้านรกจักรพรรดิพี่น้อง พวกนี้มันต้องเป็นพื้นที่โน่น สูง แล้วก็ต้องสับ แล้วก็เป็นหญ้าที่ต้องการปุ๋ยหลาย ใส่ปุ๋ยให้หลายได้อพี่น้องเพราะว่าหญ้าตัวนี้มันปลูกก็ต้องอาศัยปลูกที่นึงแล้วต้องให้มันยืนได้หลายปี ก็ต้องใส่ฝุ่นห้องพื้นหลายๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูๆ ให้น้ำสม่ำเสมอนี่2 ไร่นี่เลี้ยงงัวได้10 ตัว ของผมมี2 ไร่พี่น้องผมก็เลี้ยง10 ตัว 10 ตัวก็หมุนได้อยู่แต่ว่าบ่แม่นว่ากินตั้งแต่อันนั้นหญ้าอย่างเดียวเด้พี่น้อง มันก็มีหญ้ามีฟางเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปล่อยเลี้ยงมันมีแปลงปล่อยของผมมันมีแปลงปล่อยพร้อม ปล่อยเลี้ยงน้ำก็ซับหญ้าให้กินก็หมุนรอบได้อยู่ ตกรอบมากก็บ่ขาดหญ้า2 ไร่งัว10 ตัวน่ะบ่ขาด แต่ว่าถ้าเฮาสิปลูกล่ะ ให้งัว กินแต่หญ้านี่อย่างเดียวนี่10 ไร่อัน2 ไร่10 ตัวนี่บ่ทันเด้พี่น้อง ต้องให้มันกินกำหนดให้มันกินมื้อหนึ่งจัก ขิงจักขิงจักกิโลแล้วก็ ให้มันกินฟางน้ำมันก็อยู่ได้อยู่ก็ถึงบริหารให้มันถือลงกับ2 ไร่ ของผมนี่ตัดยังบ่สุด แต่ฝั่งนั้นก็ขึ้นมาใหม่ เฮาก็ใส่ปุ๋ยมันก็ค่อยค่อยขึ้นมาก็ ทันอยู่พี่น้อง ก็สำหรับผู้ที่อยากปลูกหญ้า โน่นพี่น้อง แล้วก็สิมีอีกหญ้าตัวหนึ่งคือหญ้าแพงกวาลาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งหญ้าแพงกวาลาพี่น้อง นี่คือหญ้าแพงกวาลาเด้อพี่น้องเด้อหญ้าแพงกวาลา หญ้าแพงกวาลานี่โปรตีนนี่8 ถึง 11% เด้อพี่น้อง เป็นหญ้าที่ว่า ปลูกง่ายโตไวพี่น้อง หญ้าแพงโกลานี่มันมักที่ ลุ่มก็ปลูกได้พี่น้อง ที่โนนก็ปลูกได้ น้ำท่วมบ่ตายพี่น้องแล้งบ่ตาย ทนแล้งทนฝนพี่น้องทนแล้งทนน้ำท่วมบ่ตาย หญ้าพวกนี้มันจะเป็นคล้ายๆหญ้า หวายหน่อยเส้นน้อยๆพี่น้องหญ้าลักษณะของหญ้า แพงโกลานี่สิเป็นเส้นเป็นหญ้าที่ บ่ต้องสับพี่น้องเกี่ยวได้เลย เอาเครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวให้งัวกินได้เลยบ่โดยที่บ่ต้องสับ หญ้าตัวนี้ก็มีอีกหญ้าตัวหนึ่งพี่น้องก็คือหญ้าซิกแนว หญ้าซิกแนวนี่ก็เป็นหญ้าตระกูลเดียวกัน แต่ว่าลำมันสิใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่ากันนิดนึง แต่ว่าหันความหนาแน่นนี่สู้หญ้าแพงโกลาบ่ได้พี่น้อง ผมไปเบิ่งมาแล้ว แต่ก่อนผมว่าสิเอาซิกแนวมาปลูก แต่ผมไปศึกษากับอันผู้ที่เขาเจ้าปลูก เพิ่นว่ามันคาย แล้วก็ขึ้นช้า แล้วก็บ่หนาแน่นพี่น้อง บ่หนาแน่นคือหญ้าแพงโกลา สำหรับหญ้าแพงโกลานี่เป็นหญ้าที่หนาแน่นพี่น้อง ปลูกง่าย ถ้าปลูกไปได้หลายปียิ่งแน่นไปก็ปลูกแล้วก็บ่ได้ปลูกอีกพี่น้อง ตลอดชีวิตก็ได้หญ้าตัวนี้ เพราะว่าถ้าหญ้าตัวนี้ถ้าเฮาใส่บำรุงรักษาดีๆพี่น้อง ใส่ฝุ่นใส่น้ำสม่ำเสมอนี่ได้ผลผลิตสูง แล้วก็อยู่ได้ดน ตลอดชีวิตเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ดใหม่ก็ได้ บ่ตายพี่น้องบ่ตายน้ำท่วมบ่ตาย ยามแล้งนี่ถ้ามันแห้งเอาไฟจูดโลด ฝนตกมาขึ้นคือเก่าพี่น้อง ปลูกใส่ดินเอียดก็ได้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่งามเท่าที่ควรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาจะได้ผลผลิตอยากให้มันได้ผลผลิตหลายๆยามแล้งก็ให้มีน้ำใส่ สม่ำเสมอมีน้ำมันมักน้ำพอซุ่มๆนิดหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็น พืชที่ว่าเป็นหญ้าที่ว่าทนน้ำได้พี่น้อง น้ำท่วม ก็บ่ตาย เวลาน้ำลดลงขึ้นคือเก่าพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าเฮาเอาผลผลิตบ่ได้ซื่อช่วงน้ำท่วม หญ้าตัวนี้หันผู้ใดยังบ่มีก็หาไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ถ้าอยากเลี้ยงควาย ให้มันสำบายแหน่จักหน่อยเฮาก็ปลูกหญ้าพี่น้อง สำหรับคนที่ยังมองหาพันธุ์หญ้า มาปลูกอยู่ยังเลือกบ่ได้ยังตัดสินใจบ่ได้ ก็ผมแนะนำหญ้า สองสามตัวพี่น้องมีหญ้าเนเปียเนเปียมันก็ต้องใส่ อันที่ปลูกที่โน่นน้ำจะท่วมขังพวกนี้ ก็ มันบ่มักน้ำท่วมขัง แล้วก็ต้องได้สับพี่น้อง ก็สำหรับหญ้าแพงโกลานี่ เป็นหญ้าที่ว่า บ่ย้านน้ำ แต่บ่มักน้ำ ถ้ามันมีน้ำมันสิบ่ค่อยแพร่พี่น้อง ถ้ามีน้ำท่วมแฉะนะหรือน้ำท่วมขังสิบ่แพร่แต่หันน้ำบกลง ดินพื้นพอเปียกๆนี่ ซุ่มๆนี่มันสิแพร่ดีหญ้าตัวนี้ เป็นหญ้าบ่ย้านน้ำแต่ว่าบ่มักน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหน่อยได้หลายคือกันได้หญ้านี่พี่น้อง ของผมมัน 2 ไร่นี่ ผมปลูกนี่เลี้ยง มันบ่ได้ค่อยได้ให้งัวกินดอกพี่น้อง เพราะว่าผมใส่หญ้าเนเปีย หญ้าตัวนี้ก็มีแต่ได้แบ่งพี่น้อง แบ่งขายให้พี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดพันธุ์ช่วงนี้ แต่ว่านี่เพิ่นก็นัด เพิ่นก็จองไว้หลายแล้วล่ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่นยังบ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ หญ้ายังบ่ยาวเด้ คาดว่าสิ้นเดือนนี่ก็ย้านบ่ได้อยู่พี่น้อง ก็สิขยับไปเป็นวันที่ 10 20 พุ้นละ อาจสิได้อยู่ ก็ฟังๆ เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้หญ้าก็จั่งโทรมาพี่น้อง โทรมา เพราะว่าหญ้ารอบนี้ก็มีหลายอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ยาวปานใด โทรมาเบอร์ 0934105066 เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเบอร์พ่อวิมล ช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง ก็หญ้ารอบนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันคันยังสั้นอยู่ ยังสั้นอยู่ ก็คาดว่าอีกบ่โดนดอกก็สิได้เฮ็ดพันธุ์อยู่ ก็พอดีละ ช่วงฝนมาเนาะพี่น้องเนาะ มันมีฝนมีน้ำซะก่อน มันยังปลูกง่าย ถ้าเฮาปลูกบ่มีน้ำน่ะ มันบ่จะเกิดพี่น้อง ถ้ามีน้ำใส่แล้วเฮ็ดคือเฮาตกกล้าเฮ็ดเทือกล่ะ เกิดดี เกิดทุกเส้นเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ท่อนพันธุ์หลาย ถ้าเฮาปลูกมีน้ำนั่น ก็บ่ได้ยาก นี่ล่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ยังมองหาพันธุ์หญ้าไปปลูกอยู่ ผมก็แนะนำส่ำนี่ล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ